นี่ผมกำลังทดลองหน้าจอของ Samsung Galaxy A ห้าสิบ S นะครับผม ตอนนี้ผมใส่หูฟังด้วยนะครับ เวลาที่ปัดด้านข้างมาเนี่ย คือเกมมันก็จะมีปุ่มที่ให้เราแบบสามารถบันทึกภาพได้นะครับ ตัวนี้ มีมันกลายเป็นตัวเห็นไหมฮะ ด้านขวาบนนะครับ มันจะเป็นปุ่มหยุดนะครับ แต่ถ้าตอนที่เรายังไม่ได้อัดเนี่ย มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มอัดนะครับ คือวันก่อนเนี่ยผมได้ลองใช้ตัวนี้อัดเกม อาร์ โอ วี ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าเกมมันมีสะดุดมีกระตุกนะครับ ถ้าถ้าเป็น อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ แต่พอเป็น pubg รู้สึกว่ามีการกระตุกนิดๆนะครับ กระตุกหน่อยๆอ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเวลาเราอัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะบันทึกทั้งเสียงพูดที่ผมพูดผ่านไมโครโฟนที่หูฟังนะครับ แล้วก็มันจะเก็บเสียงจากด้านในตัวเครื่องนะครับ อย่างตอนนี้นะฮะ มันจะมีเสียงตืดๆๆเนี่ย ทุกคนก็น่าจะได้ยินนะครับ เพราะปกติถ้าผมใส่หูฟังนะครับ แล้วผมใช้แอปตัวบันทึกหน้าจออื่นเนี่ย ถ้าใส่หูฟังปุ๊บเนี่ย มันจะได้ยินแค่เฉพาะเสียงที่ผมพูดนะครับ มันจะไม่ได้ยินเสียงจากตัวเกมนะครับผม ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงเครื่องบินใช่ไหมฮะ น่าจะได้ยินนะผมหวังนะ คือตอนตอนรอบที่แล้วผมลองอัด อาร์ โอ วี เนี่ย คือมันสามารถอัดเสียงคนคนเล่นไปได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราใส่ใส่หูฟังนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะเอามา stream เกมนะครับ โดยใช้ตัว ดี ยู Recorder นะ แต่เดี๋ยวนี้ ดี ยู Recorder ไม่สามารถที่จะใส่หูฟังไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยได้แล้วนะครับ มันจะบอกว่าเรารู้สึกว่าจะช้าลงจริงๆนะ ซี พี ยู ประมวลผลไม่ทันแน่เลย เอาเจ๊งไปแล้วผม กระด้างไปแล้ว โอ้โอเค โอเค โอเค กลับมาละโอเค โอ้กระตุก กระตุก กระตุก กระตุกมากๆเลย ก็เมื่อกี้ถึงไหนนะ ผมพูดถึง ดี ยู Recorder เนาะ ตัว ดี ยู Recorder เนี่ย โอเค มันปรับ ปรับกราฟิกให้ต่ำแล้วนะครับ คือ ดี ยู Recorder นะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่สามารถที่จะอัดเสียงจากภายในได้แล้ว ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าเสียงจากภายในเนาะ อ่า นะครับ เก็บปืนนิดหน่อย ก็คือถ้าเราเก็บเสียงจากภายในพร้อมกับ เอ่อ พร้อมกับใส่หูฟังไปด้วยผมว่ามันดีนะ เห็นแล้วโจรอยู่แถวนี้ ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเมื่อกี้มีตรงนี้นี่หว่า หายไปแล้ว ผมได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะฮะ โอเค โอ้ยตกใจเพื่อน <laughs> ยิงเพื่อนไปหนึ่งนัด <laughs> คือ ที่ผมต้องแคร์ว่าจะต้องใส่หูฟังไปด้วยเพราะว่าเวลาเล่นเกม pubg เนี่ยถ้าถ้าเราใส่หูฟังเราจะได้ยินเสียงฝีเท้าของ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า จากหูฟังเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเขาตอนนี้เขาอยู่ฝั่งไหน เขาอยู่ตรงไหนแล้วเราจะ สามารถหลบเขาทันนะครับ อย่างตอนนี้ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเขาอยู่ข้างล่าง อ๋อฝั่งเดียวกันพวกเดียวกัน ตกใจ ตกใจหมดเลย อ๋อตายไปแล้ว แล้วมันลงมาทางนี้หรือยังเนี่ย ผมเริ่มงงงทางแล้ว โอเค ทีมผมยังอยู่ครบครับ ยกเว้นเบอร์สามที่ น่าจะแบบว่าแร่ละ เบอร์สามไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เขามาสู้กันแถวนี้กัน โอ้ เบอร์สามไปอยู่ไกลแล้ว ตอนนี้สภาพในเกมคือฝนตกแล้วก็มืดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่มองไม่เห็น ศัตรูอ่ะ คือสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือบางทีตอน ตอนที่เราแบบดูเพื่อนๆที่เขาเล่นกันอะ เฮ้ย เห็นได้ไงว่ามีโจรอยู่ตรงนั้นนะ ซึ่งตัวผมเนี่ยผมมองไม่เห็น เปลี่ยนปืนนี้ดีกว่า ผมว่าปืนนี้ถึงแม้ว่ามันจะยิงตึ้งตึ้งทีละสองนัดสองนัด แต่ถ้าเกิดว่า มันได้ยิน เอ้ย มันได้ยิงแล้วเนี่ย คือมันค่อนข้างแรงนะ ผมคิดว่านะ ผมคิดส่วนตัวนะ กับ เอ่อ ปืนเก้ามมที่ผมเก็บมาเนี่ย คือ ผมว่ายิ่งลูกใหญ่มันก็น่าจะเจ็บเยอะอะ คิดว่าอย่างนั้นนะ จริงหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เบอร์สามน่าจะรอดละ
Enemies ahead! Form up on me.
อืม เปลี่ยน โอเค เอ่อ เมื่อกี้ผมเก็บ ปลอกลดแสงนะไม่รู้มันใช้กับปืนอะไรเนาะ ไม่รู้ โอเค มีการปะทะกันตรงนี้นะฮะ โอ้โหยิงจากข้างหลัง ตรงไหนวะเนี่ย ผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นจริงเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ โอ้ตายแน่ ตายแน่อย่างเงี้ย ตายแน่นอนครับ
Help!
ถ้าเราใส่หูฟังเนี่ย เราก็สามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนได้ง่ายมากขึ้นนะ โอเค เรียบร้อย มองไม่เห็นจริงนะครับ โอเค แล้วถ้าใครที่แบบอัดหน้าจอของตัว นี้ก็
Enemies ahead!
ผมแนะนำว่าคงจะต้องปรับกราฟิกให้มันต่ำด้วยนะครับ เพราะว่ามันกระตุกสุดๆไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันดู การอัดหน้าจอของ เอ ห้าสิบ เอส นะครับผม